สวัสดีครับ ช่องอ้ายโต้งทิดเลาะนะครับ วันนี้เราก็ได้มาฮอดหน้างานแล้วนะครับ ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับชัยภูมิ มาถึงหน้างานแล้ว ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่กำลังติดตั้งนะครับ ฉากกับระบบไฟครับ ระบบจอน่าสิติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ระบบจอน่าสิติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวระบบไฟครับ ระบบจอ ระบบไฟ ระบบฉากนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังเร่งครับ ชมบรรยากาศครับ ครับ ครับผม บรรยากาศนะครับ ลานเป็นสนามปูนนะครับ ลานเป็นสนามปูน นี่ครับบรรยากาศกำลังติดตั้ง เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งติดตั้งนะครับ อ่า สังกะสีก็มาฮอดแล้ว ความคืบหน้าครับ ก็น่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ น่าจะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ เหลืออีกบ่หลายครับก็สิเสร็จ พอติดตั้งเครื่องเสียงแล้ว check sound ช่วง check sound นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายอัป อ่า ให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ตอนนี้ก็เอาเบิ่งบรรยากาศไปคร่าวๆนะครับ สิประมาณนี้ โอเคครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมสิอัป อ่า ให้เพิ่น check sound ก่อนนะครับ ให้ระบบทุกอย่างเสร็จก่อนเดี๋ยวก็สิมาอัปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งนะครับ มาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งขอบคุณครับ